สวัสดีค่ะ วันนี้แจนแวะกินข้างถนนค่ะ มาอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะด้านหลังแจนเป็นร้าน FuFu MIND ไต้หวันชาบูบุฟเฟ่ต์นะคะซึ่งอยู่ในปั๊มปตทนะเวสต์วิลเลจค่ะ ด้านหลังนั้นนะคะมีร้านอาหารที่อร่อย แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ที่ทำให้เจนได้อิ่มอร่อยแน่นอนเลยนะด้านในจะเป็นยังไงนั้น เชิญตามแจนเข้าไปดูแล้วก็ไปชิมข้างในได้เลยค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แจนก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ นี่ค่ะเมนูเย็นมูเจนว้าวนี่ค่ะ มีทั้งหมูคุโรบุตะแล้วก็เนื้อวัวด้วยนะคะ ซึ่งที่ร้านนี้นะมีถึง ห้า แล้วก็ หก น้ำซุปด้วยกันนะคะห้าน้ำซุปมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งแบบน้ำซุปหมาล่าน้ำซุปไต้หวันนะคะน้ำซุปยำต้มยำเห็ดหอม แล้วก็น้ำซุปยาจีนนะคะ แล้วก็ที่มาใหม่เลยล่าสุดเลยค่ะ เป็นหมาล่าต้มยำนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมหมาล่าต้มยำกันค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะคิดอยู่ที่หัวละประมาณ สามร้อยหกสิบแปด บาทเองค่ะ แล้วก็แต่ว่าแยกจากน้ำนะ น้ำเป็นแบบ refill ด้วย สี่สิบเก้า บาท แล้วก็แบบธรรมดา ยี่สิบเก้า บาทค่ะ มาครบแล้วนะที่เจนสั่งมาไม่ว่าจะเป็นหมูคุโรบุตะนะคะ แล้วก็มีเนื้อวัวนะสันลอยคอหมูแล้วก็สันนอกด้วยนะ แล้วก็มีแบบซีฟู้ดนี่จานใหญ่ ๆ เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญน้ำจิ้มสูตรร้านนี้นะ เป็นสูตรเฉพาะเลยไม่ใช่แค่พันสึอย่างเดียวนะ เป็นสูตรเฉพาะของดังทางร้านเลยนะคะนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะซึ่งที่เจนสั่งมาทั้งหมดนี้นะคะ เราสามารถมาทานได้คนเดียวหรือมากับเพื่อนๆก็ได้ หนึ่งคนต่อหนึ่งหม้อนะคะ สามารถเลือกได้ถึง สอง น้ำซุปด้วยกัน ที่เจนสั่งมามีน้ำซุปหม่าล่าค่ะ มีซุปยาจีนค่ะ แล้วก็มีซุปเห็ดหอม แล้วก็ซุปไต้หวันด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าของจานนี้สามารถสั่งเพิ่มได้กินได้ตลอดนะคะ เรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เป็นเนื้อสันลอยค่ะ อันนี้จะเป็นสันเนื้อสันคอนะคะว้าว ที่เห็นด้านหน้าจันก็จะเป็นแบบซีฟู้ดด้วยนะ อันนี้ค่ะอาจารย์อยากจะแนะนำนะคะ เจ้าสมุทรค่ะ เจ้าสมุทรไม้ไผ่ อืมขนาดทานแบบไม่มีน้ำจิ้มยังอร่อยนะคะแต่ว่าน้ำจิ้มร้านนี้เป็น signature ค่ะคือตัวนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมกับน้ำจิ้มของทาง FuFu MIND ดูนะคะ อืม อร่อยได้อีกรสชาติเลยค่ะมีความมันของไข่นะอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็หอมน้ำมันงานะ อืมหอมอร่อยมากเลยนะคะนี่ค่ะ ชานมไข่มุกไต้หวันค่ะ ใครอยากจะมาพบความอร่อยนะพบกันได้ที่ร้าน FuFu MIND ไต้หวันชาบูบุฟเฟ่นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะอยู่ที่ปั๊มปตทเวสต์วิลเลจนะคะอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนี่เองค่ะก่อนที่จะถึงพระปิ่นสามนะคะอย่าลืมนะคะแวะมาชิมร้านนี้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามแจนว่าครั้งต่อไปจะจะไปทานที่ไหนนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกับแจนแวะกินข้างถนนค่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ